ปัญหาหลงลืมอัลไซเมอร์ ไอเรื้อรังมีเสมหะแถมมีปัญหาอ้วนฉุบวมน้ำฟังค่ะ กับใบไม้มหัศจรรย์ใบมะกรูดหลายคนอาจจะมองแค่เป็นใบสมุนไพรที่เราใช้ต้มยำทำแกงแต่รู้หรือไม่คะถ้าเราใช้ใบอ่อนของใบมะกรูดกินทานแบบสดๆแบบนี้ 5-7 ใบต่อวันช่วยบำรุงสมองได้ดีไม่ว่าจะในเด็กเล็กในผู้ใหญ่หรือวัยชราช่วยแก้หลงลืมช่วยทำให้ปัญหาอัลไซเมอร์หมดไปคนที่มีปัญหาสุขภาพเบาหวานความดันใช้ได้ดีมากไปเก็บยอดอ่อนๆแบบนี้มาและล้างทำความสะอาดกินเคี้ยวทานเป็นประจำโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานออฟฟิศใช้สมองเปลืองๆมีอัตราการล้าของสมองสูงๆเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์เด็กๆนักเรียนที่เรียนหนังสืออ่านหนังสือแล้วไม่จำช่วยสมองปลอดโปร่งช่วยทำให้ความจำดีขึ้นคนที่มีปัญหากระเพาะอาหารกรดไหลย้อนมีปัญหาจุกเสียดแน่นเฟ้อเก็บยอดอ่อนๆอย่างนี้มากินทานเป็นประจำช่วยลดอาการเหล่านี้ให้หายและหมดไปใบมะกรูดสรรพคุณดีๆ